ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกับผม Saningty Gamer นะวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.2.9 อีกแล้วนะผมกับ mod One Piece อัปเดตใหม่ V13 นะครับผม ก็อัปเดต V13 ก็จะมี ของนิดหนึ่งนะผมแบบนะ ครับผม ก็จะมีอัปเดตแค่ผลปีศาจ5ผลนะผมพอดีผู้พัฒนาเขาไม่ค่อยมีเวลานะผมก็ อัปเดตมาแค่5ผลนะผมก็เป็นอัปเดตเล็กๆนะผมอ่ะ ก็จะมีผลสายฟ้าผลควันผลหนามแล้วก็ผล พระกับผลกาวนะผมเดี๋ยวเริ่มที่ ผลสายฟ้าก่อนนะครับผม มา เรามาเริ่มกันเลย ที่ผมท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเราจะมาเริ่มการรีวิวผลสายฟ้ากันนะผมเนื่องจาก เพื่อเป็นการปลอดภัยนะผม เพราะว่าเท่าที่ผมดูมานะผม ผลสายฟ้าเนี่ยมันไม่ค่อยมี skill อมตะผมจะปรับเป็นหมวดครีเอทีฟนะผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม ว่ามันมี skill อะไรบ้าง skill แรกนะผมเป็น skill เรียกฟ้าผ่านะ เป็นฟ้าผ่าเรียกลงมาด้านหน้าเราเลยนะผม นะ นี่ฮะ cooldown ก็แป๊บเดียวนะผม นะมันจะเรียกออกมาฮะเนี่ยถ้าเราถือ skill นี้ไว้มันก็จะเรียกมาเรื่อยๆนะผมต่อไป skill ต่อไปนะผมก็จะเป็น อันนี้เป็นชื่อโลเกียโลโก อะไรก็ช่างนะครับผมเป็นเหมือนการเรียกบอลสายฟ้ายักษ์มาตกมาจากฟ้านะผม นะฮะ นี่ มันจะตกมาช้านะผมแต่ว่าระเบิดค่อนข้างแรงฮะ เนี่ย แนะนำตอนใช้ skill นี้ถอยออกมาห่างนิดหนึ่งนะผม เพราะระเบิดมันค่อนข้างแรงนะผม ต่อไป skill ต่อไปอันนี้เป็น โววาลินะผม ก็คือเป็นยิงบอลสายฟ้าไปนะผมถ้าโดนมอนหรือโดนศัตรูเนี่ยมันจะมีฟ้าผ่าลงมานะครับผม ต่อไปอันนี้เป็นคาริ เป็น buff นะฮะเรียกฟ้าผ่ามาใส่ตัวเป็น buff นะฮะ ได้รับเป็น buff ส่วนนี้ก็จะเป็น warp นะผม ชิบหายกดผิด ไม่นะเรากำลังจะ warp นะฮะ โอเค ไปดีก่อนนะอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ท่า warp นะผม โอ้ ผมก็ รอให้มัน warp ไปตรงนู้นนะผมไม่ใช่นะไอ้ท่านี้เป็น ท่าฟ้าผ่าเหมือนกันนะผมเนี่ยไอ้ท่านี้นะผม เซนโกนะผมต่อไปนี่ฮะเป็น ท่า warp นะฮะเนี่ยอันนี้ warp จริงละ นะฮะนี่ warp อย่างนี้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะผมกับผลสายฟ้านะฮะเราไปต่อกันที่ผลต่อไปเลยนะครับ โอเคครับผมเรามาต่อกันที่ผลต่อมาเลยนะผมก็คือผลควันนะครับผม มาเริ่มที่ skill แรกนะผม White Snake นะผมเป็นการยิง เป็นเหมือนเดี๋ยวขอลองมาก่อน เป็นเหมือนการยิงหมัด ควันไปนะผมมาเดี๋ยวให้ดู นะฮะมันจะเป็นเหมือนการดึงศัตรูมาด้วยนะฮะ โอเคประมาณนี้ ต่อไปอันนี้เป็นไวเอา เหมือนการยิงหมัดควันธรรมดาไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น buff ตอนใช้ buff ก็จะบินได้ในโหมด Survival ด้วยนะผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ควัน ต่อไปอันนี้เป็นโมคุบอมเอ้ยโมคุคิวนะผมเป็นเหมือนการ ทำให้ศัตรูลอยขึ้นแป๊บเดียวนะฮะ ต่อไปนี้เป็นโมคุเจสึคิวนะผมเป็นใช้กระบองควันนะฮะเอ้ยกระบองทุ่ม ต่อไปอันนี้เป็นโมกุบอมนะฮะ เห็นไหมเป็นเหมือนการยิงควันระเบิดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผมกับผลควันนะฮะ มาครับเรามาต่อกันที่ผลต่อไปนะผมก็คือผลหนามนั่นเองนะผม มาเดี๋ยวเรามาลองที่ skill แรกนะผมแบบไปหาเอคิสรุก่อน skill แรก อันนี้ โตเกะ bomb นะผมเป็นเหมือนการใช้ เอ้ยไม่ใช่โตเกะ bomb อี โตเกะดำนะผมเป็นเหมือนการใช้หนามจิ้มนะฮะ ต่อไปเป็นโดเกะคิวอันนี้เป็นใช้หนามโจมตีนะผม นะ ต่อไปอันนี้เป็นโดเกะ speed จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปอันนี้เป็น โดเกะโทเกะ power up นะฮะอันนี้น่าจะเป็น buff นะฮะน่าจะเป็น buff ให้ตีแรง หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้กับผลหนามนะฮะไม่มีอะไรมากไปดูที่ผลต่อไปกันเลยนะครับ โอเคผมเรามาต่อที่ผลต่อไปเลยนะผมก็คือผลเบตะเปตะนะผมเป็น ผลกาวนะผม มาเริ่มที่มีแค่3 skill นะเริ่มที่ skill แรกเลยนะครับ skill แรกนะฮะต้องใช้กับมอนนะผมเป็นเหมือนการยิงกาวไปขังศัตรูนะผม เดี๋ยวลองกับคิซารุที่อยู่บนบกลองกับตอนมันอยู่บนบกดีกว่า ดูฮะ อันนี้เป็น sticky กาวนะผมกาวติดหนึบนะฮะ เนี่ยนี่ พอยิงโดนศัตรูปุ๊บก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนกรงกาวขึ้นมานะผม ก็จะประมาณนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นท่าเคลื่อนที่ของผลนี้นะผมเป็นเหมือนใช้กาวเกี่ยว ต่อไป อันนี้จะเป็น เบต้าคิวนะฮะ พอใช้แล้วศัตรูก็จะกระเด็นนะครับผมแล้วก็ได้รับ damage ด้วยนะผม เป็นเหมือนการใช้กาวเหวี่ยงศัตรูนะผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลต่อไปนะครับ มาครับมาต่อที่ผลสุดท้ายของอัปเดตนี้ก็คือผลพระพุทธรูปนะผมหรือว่าผลฮิโตฮิโตะนั่นเองนะผม มาเริ่มที่ skill แรกนะผม skill punch นะครับผม เป็นการต่อยปกตินะฮะ ต่อไป skill ต่อไปก็เป็นร่างแปลงร่างนะครับผม ซึ่ง skin ยังไม่มีการเปลี่ยนนะผม skill แรก shock wave นะฮะเป็นเหมือนการยิงคลื่นระเบิดนะผมเฮ้ยปล่อยคลื่นขึ้นฝ่ามือนะผมต่อไปนี่ก็จะเป็น Buddha Punch หมัดพระพุทธเจ้านะฮะ ตู้ม damage ก็จะรุนแรงนะผมรุนแรงมากนะครับผม เนี่ย ตู้ม ก็จะประมาณนี้นะผม โอเคครับผมก็ อัปเดต 13 ก็มีแค่นี้นะครับผม อัปเดตหน้าจะมีอะไรก็ต้องรอลุ้นกันไปนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Saningty Gamer ด้วยนะครับผมขอให้ ช่วยติดตามไปถึง 400 Subscribe นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปก่อนนะครับเอ้ยลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ